อนันตชัยเล็กนะครับใครชนะก็เข้าไปชิงกับแหลมโพครับตามกันต่อครับยกที่2ครับกางเกงสีแดงนี่หยกเพชรน้ำเงินนี่ขุนเดชครับ100 ปอนด์นะครับแต่ว่ารูปร่างช่วงชกนี่ถือว่ายอดเยี่ยมทั้งคู่ครับไม่ใช่มวยตัวเล็กเลยครับ
เรียกว่าเป็นมวย100 ปอนด์ที่โอ้โหรูปร่างดีเหลือเกินนะครับทางด้านของขุนเดช หยกเพชรเองนี่ถึงจะดูว่าเสียเปรียบรูปร่างนะครับแต่ว่าในเวททั่วไปนี่100 ปอนด์นี่ก็ถือว่าไม่เตี้ยนะแล้วก็เป็นมวยที่ดูว่าจะเปิดเกมชกสนุกด้วยนะครับก็มาดูอยู่ที่ทางด้านของขุนเดชแล้วนะครับ วันนี้นี่ดูว่ายังไม่รีบร้อนนะครับมวยขวานะครับทางด้านของหยกเพชรต้องพยายามเปิดเกมเบียดเข้าหานะครับเพราะว่ารูปร่างช่วงชกนั้นสั้นกว่าครับ
แล้วก็รายการมวยมันวันศุกร์ในวันนี้ครับต้องขอบพระคุณบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์และขอบคุณครับนายห้างวินัยวีระพุชชงผู้ให้การสนับสนุนแม่ไม้ muaythai ด้วยดีมาโดยตลอดขอบคุณบริษัทถ้วยทองโอสถจำกัดครับยาหม่องตราถ้วยทองยาหม่องน้ำตราถ้วยทองยาดมตราถ้วยทองบริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงเอี้ยวเอี้ยกรุ๊ปจำกัดครับจิวเจิ้นปูเซินเจียวหนังจิวเจิ้นอีชี่รวมถึงบริษัท Star Nation Universal นะครับผู้จำหน่าย ตู้เชื่อมเมโทรครับสายพันธุ์นักสู้ 0819183448 ขอขอบพระคุณครับ
ทางด้านของขุนเดชนี่ดูว่าจะเก๋าเกมนะครับอภิเดชวีระบ้านโพเก่านะครับแต่ว่าวันนี้มาเปลี่ยนสีเสื้อเปลี่ยนชื่อเป็นขุนเดชนะครับศิษย์แก้วประพล รูปร่างดีนะครับมวยขวานี่แหละครับแข้งขวานี่ออกมาโชว์แล้วนะครับมาดูครับโอ้หยกเพชรก็ไม่ยอมนะครับซ้ายนี่โต้คืนทันควันเหมือนกันครับ
ลูกหนักของหยกเพชรนี่ก็ดูว่าไม่ได้เสียเปรียบเลยนะครับแม้ว่าสรีระรูปร่างจะเล็กกว่าครับ เตะซ้ายได้น่ากลัวครับถีบไว้ก่อน เชื่อว่าคู่นี้นี่แฟนมวยก็ ยังเดาไม่ถูกแล้วครับว่าสุดท้ายแล้วใครจะได้รับการชูมือครับ โดยเฉพาะช่อง True for You ของเราครับศึกเพชรยินดีแล้วก็มวยมันวันศุกร์นี่ คู่แรกอุตลุดทุกสัปดาห์ครับ
เรียกว่า เป็นรายการ muaythai ที่แฟนๆบอกว่าแม่คาดเดายากเหลือเกินครับ เมื่อวานก็แม่เกิดเหตุการณ์พลิกล็อกหลายคู่เลยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคู่เอกนำรายการโอ้โหคิมรวยกับฟุกน้อยครับชกกันสนุกจริงๆเดี๋ยวต้องดูครับวันนี้ว่าจะติดเชื้ออารมณ์พลิกล็อกของศึกเพชรยินดีเมื่อวานหรือเปล่าแล้วก็เรียนแจ้งรางวัลพิเศษเพิ่มเติมนะครับจาก JJ by Memory ครับแล้วก็ปอสาวหน้านะครับโดยคุณจิ้น JJ ก็จะมอบรางวัลนักชกที่ใช้ศิลปะแม่ไม้ muaythai ครับเตะก้านคอเอาชนะน็อกคู่ต่อสู้ได้ครับทาง JJ by Memory แล้วก็ปอสาวหน้าครับจะมอบรางวัลพิเศษให้อีก 10,000 บาทนะครับก็ถือว่าโอ้โหชนะน็อกคู่ต่อสู้ได้เตะก้านคอนี่แอนตาซินก็มอบให้ 10,000 บาท JJ by Memory ก็มอบอีก 10,000 บาทตอนนี้หมดยกที่ 2 พักครู่เดียวครับ
สีน้ำเงินครับ100 ปอนด์ลุยเลยครับ
เอาละครับขยับเข้าหาเลยนะครับทางด้านของหยกเพชรแข้งซ้ายนี่เริ่มทำงานเหมือนกันนะครับมาดูว่าขุนเดชนี่จะตั้งรับเยอะก็ไม่ดีนะครับเพราะว่ารูปร่างช่วงชกนั้นก็ดูว่าได้เปรียบด้วยเอาละครับมีแข้งขวาโต้คืนเหมือนกันวงในนี่เขาบอกว่าขุนเดชนี่เหนียวหนึบนะครับแต่ว่าวันนี้ยังไม่เห็นนะครับเพราะว่าเข้าในไปนี่ก็โดนทางด้านของหยกเพชรเนี่ยคอยไล่แขนกดแขนเอาไว้เหมือนกันทำให้ยังตีได้ไม่ถนัดนี่แหละครับวงในตีไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกก่อนครับ
ตอนนี้ความมันความเข้มข้นกำลังร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับบริษัท CP Photon Sale จำกัดผู้นำเข้าและจำหน่ายรถบรรทุกแบรนด์ CP Photon คุณภาพระดับ World Class จาก CP ขอบคุณบริษัท JT Car Center ครับผู้จำหน่ายรถมือ 2 ออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจากเจดครับโทรไปที่ 086 355 7893 ครับต้องขอบคุณนะครับเพชรยินดีอะคาเดมี่จรัญสนิทวงศ์34ครับมีหนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ดูแลและบริหารงานอยู่ส่วนสาสกุลยิมครับอยู่ตรงตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลอง4มีคุณหนึ่งครับชัดชัยสาสกุลอดีตยอด muaythai อดีตแชมเปี้ยนโลกชื่อดังครับบริหารงานแล้วก็สอนด้วยตัวเองเลยนะครับสำหรับคุณหนึ่งที่สาสกุลยิมขอบคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายภายใต้รับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอะคาเดมี่พร้อมด้วยมวยเด็ด789ขอขอบพระคุณครับ
โอ้โหรูปร่างช่วงชกนี่เสียเปรียบนะครับแต่วงในนี่ก็ไม่เป็นรองนะครับทางด้านของหยกเพชร แข็งแรงเหลือเกินนะครับล็อกเหนียวด้วยนะครับวงนอกนี่มีซ้ายยาวๆออกมาให้เห็นสวยๆหลายดอกนะครับมาดูกันที่ขุนเดชเอาละครับพยายามจะปล้ำจะขวางนะครับโอ้โหแต่ว่าก็ยังตีได้ไม่ถนัดเหมือนกันเอาละครับเริ่มคล้องได้ล็อกได้แล้วครับตอนนี้ทางด้านของขุนเดช
ตัวเล็กต้องชวนตัวใหญ่ทะเลาะหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงชกนี่สั้นกว่าครับ หยกเพชรก็พยายามจะขยับหาช่องโยกอยู่นะครับอ้าวแข้งขวาโยกอย่างเดียวไม่มีคะแนนนะครับต้องออกเยอะๆครับพยายามจะชวนทะเลาะในเลยครับขึ้นคอได้ไหมตีได้ไหมครับพยายามจะกดมา แต่ว่าเจอลูกป้ายของขุนเดชครับป้ายเนี่ยครับยังโอ้โหยังเข้าไม่ถึงตัวเท่าไหร่ครับหยกเพชร
เดี๋ยวต้องดูครับตอนนี้ยก3แล้วครับเข้มข้นขยับเดินเข้าไปหยกเพชรซ้ายนี่ครับซ้าย ขุนเดชขวาคืน คนละแข้งคนละแข้งครับตอนนี้
เรียกว่าคู่นี้นี่ออกอาวุธทันกันเลยนะครับอยู่ที่ว่าใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากันนะครับหยกเพชรขยับไปเรื่อยนะครับซ้ายขุนเดชนี่คอยบังนะครับแล้วก็มีแข้งขวานี่คอยโต้เอาละครับก็ยังติดบังเหมือนกันนะครับเรียกว่าเกมการชกนี่ยังไม่มีใครได้เปรียบกันมากนะครับถึงตอนนี้นี่ยังถือว่าคู่ขี้สูสีกันเหลือเกินนะครับมาดูในช่วงปลายยกนะครับช่วงโค้งสุดท้ายของยกที่3นะครับหยกเพชรยังคงเดินเบียดเข้าหาเอาละครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่4ครับ
เลยครับ
เอาละครับทางด้านของหยกเพชรนะครับมียาฉีดมา 40,000 บาทนะครับเอามาดูกันยกนี้ออกมาเปิดเกมบ้างแล้วนะครับทางด้านของขุนเดชดูลูก วงในนะครับมีลูกขวางแล้วก็แทงนี่แหละครับโอ้โหรูปร่างได้เปรียบต้องเดินเบียดต้องชนแล้วครับในขณะที่ทางด้านของหยกเพชรพยายามจะออกแข้งซ้ายสกัดเอาไว้แล้วครับตอนนี้ดูนะครับเกมการชกดูวงในวงในนี่ดูว่าลูกขวางเนี่ยเป็นอุปสรรคเลยครับ
เดี๋ยวต้องดูครับตอนนี้ <laughs> กรรมการแยกก่อนแล้วก็เรียนแจ้งนะครับโปรโมชั่นสุดพิเศษจาก Toyota K Motor ครับกับการรับประกันเครื่องยนต์ 8 ปีรับประกันตัวถังปลอดผุด้วยกันอีก 10 ปีนะครับ 21 โชว์รูม 19 ศูนย์บริการสะดวกที่ไหนเรียนเชิญครับโทรไปที่ 02 662 6555 จาก Toyota K Motor ครับ
เจอลูกขวางลูกปลายนี่ก็ เมื่อยคอเหมือนกันนะครับหยกเพชรอ้าวซ้ายครับแต่ว่าแข้งออกโอ้โหยัดเข้าไปครับ ตัวใหญ่พอยกแล้วมันนี่ครับมันเห็นแล้วครับ หยกเพชร ใกล้เชือกใกล้เชือกกรรมการดึงมาก่อนครับมาสู้กันกลางเวทีต่อครับ
เรียกว่า3ยกแรกนะครับยังไม่ออกอาวุธเท่าไหร่นะครับ ทางด้านของขุนเดชยกนี้นี่ออกมาเปิดเกมเต็มตัวนะครับออกแข้งขวาแล้ววงในนี่ลูกขวางลูกแทงนี่ตัวใหญ่นะครับแทงเจ็บแทงเห็นครับก็มาดูกันนะครับว่าทางด้านของหยกเพชรโดนเข้าไปเยอะๆนี่ทำท่าจะช้าลงไปเหมือนกันครับ
เดี๋ยวต้องดูครับมีรางวัลพิเศษมาครับสำหรับหยกเพชรฝ่ายแดงนี่แหละครับ แต่ว่าตอนนี้ <laughs> ชวนทะเลาะเลยครับฝ่ายน้ำเงินขุนเดช เลื้อยลัดเลาะเลยคุณออส
แกก็ชนอย่างเดียวครับขุนเดชศิษย์แก้วประพล โอ้อาศัยสรีระรูปร่างครับ หยกเพชร ปักหลักครับ ปักหลักครับ ออกไม่ออกครับซ้ายครับ ซ้ายออกแต่ว่ามันดูครับโอ้ไม่มีจังหวะให้ได้เบิ้ลเลยครับขุนเดชติดตัวอีกแล้ว แล้วก็ตีแกก็เลื้อยไปเรื่อยครับ
เรียกว่าพอเดินถึงตัวนี่ทำให้ทางด้านของหยกเพชรออกแข้งไม่ถนัดนะครับโอ้โหเรียกว่ามีการแก้เกมมาดีนะครับในช่วงพักยกที่3ยกนี้นะครับดูนะครับหมัดก็มีครบเครื่องนะครับรูปร่างดีด้วยครับน่าจับตาเลยนะครับทางด้านของขุนเดชดูวงในลูกขวางโอ้โหยกมานี่แทบจะแทงหน้าเลยครับ
โอ้โหวันนี้ว่าขุนเดชครับ วันนี้เตรียมตัวมาดีจริงๆชกไปชกมาดูหยกเพชรแกจะตัวแฟบๆเล็กๆลงไปหน่อยนะคุณออนนะ
พยายามจะตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้ แต่ว่า โอ้โหทั้งคู่นี่ถือว่าสู้กันได้สนุกเร้าใจเลยครับยกนี้ใส่กันเต็มเหยียด เนี่ยแหละครับการฟิตซ้อมทั้งคู่ครับหายห่วงครับยี่ห้อดีทั้งคู่ครับเชษฐ์ทุ่งว่ากับศิษย์แก้วประพลโอ้โหยัดเข้าไป หยกเพชรพยายามจะขึ้นคอตีโต้เหมือนกันนะครับพักก่อนแป๊บเดียวครับ
พงศถิต ขอบคุณสถานีบริการน้ำมันปตท.เสนาครับพร้อมด้วยร้านอาหารเดอะสเตชันโรงแรมโกลเด้นอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร้านอาหารริมคลองชนจังหวัดสระบุรีอุปกรณ์มวยไฟเตอร์โดยคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎครับพร้อมด้วยทวินสเปเชียลโดยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการและ Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกนี้นะครับยกสุดท้ายนะครับทางด้านของหยกเพชรพยายามจะเบียดออกแข้งต่อยหมัดนะครับขุนเดชนี่เดินยก4ยกเดียวนี่ยกนี้ออกมาชกในเกมตั้งรับแล้วนะครับดูว่าจะมั่นอกมั่นใจ วงในนี่ก็ล็อกไว้เลยนะครับโอ้โหแล้วล็อกแข็งแรงด้วยนะครับทางด้านของขุนเดช
ล็อกนี่อยู่เลยนะครับจังหวะจับจังหวะคีบนี่ถือว่าน่ากลัวครับแล้วก็รูปร่างของขุนเดชนี่โอ้โหต้องยอมรับนะครับว่า100 ปอนด์นี่แกทำได้ยังไงครับ เป็นมวยที่รูปร่างดีมากครับไม่ได้บางด้วยนะครับ ตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อนครับ กรรมการแยกอีกครั้งหนึ่งครับหยกเพชรต้องอาศัยลูกหนักแล้วนะครับหมัดกับศอกต้องมาแล้วนะครับ
เดี๋ยวต้องดูครับหยกเพชรมามวยซ้ายมวยซ้ายเขาบอกว่าจะมีทีเด็ดต่อยซ้ายต่อยซ้ายตอนนี้เน้นต่อยก่อนต่อย แต่ว่าดูครับมาขุนเดชโอ้โหนี่ครับมาระบบป้องกันตัวโอ้โห มาล็อกหลายชั้นเหลือเกิน
เรียกว่าไม่ประมาทเลยนะครับ การ์ดนี่ไม่ตกแล้วอาวุธมวยนี่จุกจิกด้วยนะครับคอยถีบนี่ทำลายจังหวะเอาไว้นะครับหยกเพชรเองก็พยายามอย่างเต็มที่นะครับดูนะครับวงในจะมาปล้ำในนี่ก็ดูว่าไม่น่าจะทันแล้วนะครับน่าจะมีของหนักๆของแรงๆมาเสริมนะครับทั้งหมัดทั้งศอกนะครับ
ต้องทำแบบฟุกน้อยเมื่อวานแหละครับ หยกเพชรได้ดูไหมครับ ฟุกน้อยครับฟุกน้อยฟุกบะหมี่เกี๊ยวเมื่อวานครับเมื่อวานครับทำยังไงครับแต่พอเข้าไปแล้วเนี่ยครับ โอ้โหเข้าแล้วมันออกอาวุธไม่ได้ครับหยกเพชร
นี่ครับ มาเวลายังมีครับ อีกประมาณเกือบ1 นาทีเดินเข้าไปหยกเพชร โอ้โห แต่ว่าขุนเดชครับวันนี้ต้องยอมรับเลยครับการแก้เกมการวางแผนนี่ ทำให้ชกยากจริงๆครับ 4 ยกแกเดินจนถือว่าพอใจในผลงานแล้วครับตอนนี้เริ่มคุมเกม เปิดโอกาสให้ทางหยกเพชรครับ นี่ครับแหมพออยู่ใกล้ๆแกก็ล็อกเอาไว้เลย
แล้วก็จบคู่นี้นี่ คู่ต่อไปห้ามพลาดเลยนะครับฟ้ามีชัยดาบรันสารคามเจอกับเพชรศักดามราชภัฏสุรินทร์ครับ129 ปอนด์ครับเป็นมวยเวทใหญ่ที่สุดของวันนี้ครับ คู่นี้นี่ตอนแรกนี่จะชกคู่เอกในช่วงที่2นะครับที่จะไลฟ์สดผ่าน Facebook นะครับแต่ว่า มวยรอบเรายกออกไปคู่หนึ่งก็เลยเอาคู่เอกที่จะชกในช่วงที่2มา ชกในคู่ที่2เท่านั้นเองนะครับเท่ากับว่าวันนี้นี่โอ้โหได้ดู2คู่เอกเลยนะครับในศึกมวยมันวันศุกร์ครับ เวลาเหลือไม่เยอะแล้วนะครับอีก10 วิสุดท้ายครับ คู่แรกนะครับ เปิดหัวความมันในศึกมวยมันวันศุกร์ พยายามจะไล่อย่างเต็มที่แล้วแหละครับหยกเพชร ครบ5 ยกครับเดี๋ยวมาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการ
วันนี้ก็ถือว่าผลงานเข้าตาทั้งคู่แหละครับโอ้โหฝ่ายแดงหยกเพชรเชษฐ์ทุ่งว่าฝ่ายน้ำเงินขุนเดชศิษย์แก้วประพลครับ เดี๋ยวดูครับว่ากรรมการจะหันไปชูมือให้ด้านไหนนะครับ ถือเป็นมวยเก่งจากภาคใต้ด้วยกันทั้งคู่ครับวันนี้มวยมันในคู่แรก ชูมือไปที่ฝ่ายน้ำเงินครับขุนเดชศิษย์แก้วประพลวันนี้เอาชนะคะแนนหยกเพชรเชษฐ์ทุ่งว่าแบบสนุกเลยครับ เดี๋ยวเราจะพักคู่เดียวนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาพบกับมวยมันในคู่ที่2ครับ